เย็นสบายคอฟฟี่บาเจียงนะครับ อยู่ใกล้เมืองบาเจียงเนาะ บรรยากาศร้านพี่น้อง ดีเลยล่ะ เย็นสบายเนาะ เพราะว่ามันใกล้เมืองปากซองครับ กินกาแฟก่อนจักคราวครับ ก่อนขึ้นไปปากซอง เวียกตอนบ่ายๆ พุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกัน ลาวคอฟฟี่บาเจียง ไสล่ะห้องน้ำไปทางใดล่ะ อันนี้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำล็อกยังไงอ่ะ อ๋อ เปิดเข้ามาบ่ได้ตัว ประตูล็อกโบราณครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีนะพี่น้อง หอมหอม นี่ บรรยากาศร้านพี่น้อง ดีดี ร่มรื่นเนาะ ข้างนอกก็โซนแบบเย็นสบายครับ ข้างในบ่ต้องเปิดแอร์เลยพี่น้อง อากาศมันเย็นอยู่แล้วเนาะ เมืองปากซอง ตกแต่งดีเลยครับ กาแฟดีมากครับพี่น้อง หอมแฮง กาแฟดำน้ำผึ้งนะครับ กาแฟเย็นแบล็คคอฟฟี่นะครับ หอมมาก พี่น้อง ตัดภาพมาเมืองปากซองเลยเนาะครับพี่น้อง อันนี้ตอนนี้อยู่ในเมืองปากซองนะครับ ที่ถ่ายเห็นว่างหันนี่ครับ โรงแรมภูเทวดานะครับพี่น้อง ชื่อโรงแรมเพิ่นชื่อโรงแรมภูเทวดาครับ นี่อยู่เทิงภูเทวดา หนาวเป็นหนาวเด้พี่น้องนะ สูงเติบอยู่เด้ครับนะ โรงแรมนี่คืนละ 800 เนาะพี่น้อง ครับ มีแต่คนไทยมาพักดอกพี่น้อง อาหารเช้าเป็นอาหารแบบจีนๆ แน่นะครับ แซ่บ เขาว่าขาหมูยูนนานนะ กับหมั่นโถวเนาะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของโรงแรมเขาเลยเนาะ แขกผมพาแขกมาพักดูอยู่ครับ อยู่เทิงหั้น นี่ก็อยู่ในเมืองปากซองครับพี่น้อง ว่าสิมาแวะซื้อมันแก้วครับ มันแก้ว ซื้อมันแก้วเมือนะครับ ซื้อไว้สิเมือนึ่งเมือเผากินนะครับ อยากรู้ว่ารสชาติมันแก้วสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มันแก้วเมืองลาว สวัสดีพี่น้องเทื่อหนึ่งเนาะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ถ่ายแต่คลิปไปทางหน้ากล้องหน้า บ่เห็นเจ้าของจักเทื่อนะครับ มื้อนี้ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามาธุระนะครับ มาเฮ็ดเวียก บ่แม่นเวียกดอก ธุระเจ้าของนี่แหละ แล้วก็ <coughs> สิมาฮับน้องคนลาวเนี่ยพี่น้อง น้องเฮ็ดงานอยู่สวนบักทุเรียน น้องเป็นคนบ้านหนองดูนะครับ แถวบ้านบ่าวดอนแหละ ก็เลยผมมาเฮ็ดเวียกอยู่ปากซองเนาะ มาเฮ็ดธุระเจ้าของนิดหน่อยแหละครับ เกี่ยวกับโรงแรมนี่แหละ ก็เลยมา ว่ามาฮับน้องกลับนำเนาะครับเนาะ น้องเอามอไซค์กลับมันเดิกเนาะ เขาสัวสิเลิกงาน 6 โมง เอ้ย 4 โมงแลงนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง เสียงมันดัง ก็เลยว่าสิเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกลับหนองดูนำกันนะครับ หนองดูก็อยู่ข้างบ้านนาในเนาะ เป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง หนองดูกับนาใน กะก่อนสิไปฮับน้องนะครับ ตอนนี้ก็สิบ่าย 4 โมงละ เดี๋ยวสิแวะซื้อมันแก้วกันครับพี่น้อง อย่างที่บอกแหละ หม่องอยู่ตลาดในเมืองปากซองพี่น้อง ตลาดในเมืองปากซอง รถเสียงดังเด้อพี่น้อง ถ่ายคลิปอยู่ข้างทาง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าราคามันมันเท่าใดเนาะ เดี๋ยวสิไปเลือกเบิ่งเนาะครับ ครับพี่น้อง ทางพุ้นลงไปปากเซเนาะ เมืองปากซองเนี่ยครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นตลาดที่เขาซื้อนะ ตลาดอยู่ข้างทางในเมืองปากซองอ่ะพี่น้อง สิมาซื้อมันแก้ว มันแก้วเมือ เดี๋ยวสิไปเลือกเบิ่งนะครับว่า อยากกินมันใจม่วงพี่น้อง เอาเมือเผากับไฟฮ้อนๆ กินยามหนาวเข้าดาวนี่คือสิแซ่บนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเลือกเบิ่งเนาะ มีหลายร้านเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดร้าน มันแก้วขายแนวใดเนาะ โลเท่าใดนะ
15,000
15,000 ใจหยัง
นี่มันคือใจ
ใจม่วงบ่
แม่น
อ๋อ 15 บ่
เออ 15
เดี๋ยวเบิ่งเลือกเบิ่งกัน
เอาซอยไปสิ
เออ เดี๋ยว <laughs> ถ้างามก็มาซื้อคือเก่า
นี่
มันแก้ว ใจม่วง ใจเหลือง บ่มีใจดำเลยพี่น้อง โอ้ผักกะละ ผักกะหล่ำปี
คืออีหยัง
เบิ่งเลาะเบิ่งของก่อน ของสด นี่พี่น้อง ผมสิบอกว่าอันนี้ มันบ่แม่นหอมบัวเด้อ มันแม่นผักอีคูพี่น้อง เอาไปคั้นส้ม แซ่บแท้ได้เนี่ย ผักอีคู เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งมันก่อนครับ เราอยากได้ แต่ว่าร้านแรกอะงามอยู่เดะ มึงต้องสิไปซื้อร้านแรก บักทัน บักเสเวอร์นี่ อยากได้เมืออยู่แต่ว่าผมบ่ทันได้รู้ว่าสิเมือมื้อใดหั้นติ ถ้าเมือมื้ออื่นมื้อฮื้อก็พอซื้อเมืออยู่มื้ออื่น แต่ว่า สิเมือมื้อวันที่29รึ30เบิ่งก่อน เอาใจม่วง
ฮะ
เอา
จักหน่อย
เอา5 โล
ฮัลโหล
เดี๋ยวแป๊บนึง เอา5 โล แยกถุงละ2 โลครึ่ง
ต้องโลครึ่งเนาะ
เออ เอาหัวงามให้เนี่ย
เออเรียกให้เลย
อันนี้บัวหิมะนะพี่น้อง บัวหิมะป่ะเนี่ย
แม่น
75,000 75 80 ถุงหนึ่งอีก2 โล
พวกมันอีก2 โล
เออฮะ เป็น150,000เนาะ100,000เนาะ2 โล เป็น5 6 7 7 โล 7 โลก็105,000 กีบนะครับพี่น้อง ต่อเพิ่น
พากันออกรถเมล์เตรียมนอนไกลเลยนะ นอนก็ไกลกันมากเลย ฮะ แต่มาเอาลูกมาอาบน้ำอยู่บนโต๊ะ
100,000เนาะ
นะ
100,000เนาะ
โอเค
เลย ขอบใจ อ่ะพี่น้อง7 โล 5 6 7 อึ๊บ
ต้องผูกตัวนี้ตัวเก่า ยังไง ตักยังไงได้ลูก
รถทางจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ พี่น้องตอนนี้เราอยู่หลัก40นะครับทางเขาตาดเยื่องนะครับ สวนบักทุเรียนน้องอ่ะเข้าไปในบักไกลๆหนึ่งครับ แล้วก็ทางมันสิยากแน่นะครับก็เลยนัดกันอยู่ทางนอกเนาะ เสียรถ จักรนะครับขึ้นท้ายรถ เมื่อบ้านนาในนะครับ บ้านน้องดูแขกกะยุคข้างแค่บ้านนาในล่ะพี่น้อง เดี๋ยว มันอยู่หน้าร้านกาแฟนี่พี่น้องร้านกาแฟเอียงหวา Southern Lao หลัก40 Coffee and Tea ก็สิพรีเซนต์ กาแฟเขาครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในผ่านเป็น10เทื่อผมก็บ่เคยเข้าไปเบิ่งเนาะ มันเป็นร้านแบบแนวใดนะ
But maybe here we don't need lots of time. Like, how much? Normally, how much time did you spend here?
อืม
15 20 minutes in case
ห้ามเก็บ
I bring customers and drink coffee here 15 20 minutes. But we are going to learn how to process coffee. Maybe spend more time.
เขาเอิ้นบอก
About 2 40 minutes. It's okay.
เป็นร้านเล็กๆนะครับ
Half hour.
อืม เออน่านั่งดีนะ เป็นตานั่งดีอยู่พี่น้อง อืม เป็นเบเกอรี่ก็มี เป็น โอ้เพิ่งรู้ว่าในนี้มันก็น่านั่งดีเหมือนกันนะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบโซนแคมปิ้ง โอ้ย กอไผ่ใหญ่ กกไผ่ใหญ่ ป้าโถ สำหรับนั่งนะชิวๆ เขาเฮ็ดแบบเป็นสวนอยู่บ้านเขาเลย ทัวร์ลงครับทัวร์ฝรั่งลงมา ฝรั่งมากับทัวร์เนาะ ข้างหลังเป็นสวนชา สวนใบชานะครับ ย่างเข้าไปเบิ่งนำเขาว่าตีเนียนเป็นคณะทัวร์ มาแล้ว แม่นว่าตะเวียกอยู่ในปากซองนี่ล่ะ โดนบ่ไกลบ่กว่าสิออกมาฮอด
ไกลเติบ
บ่าวหนอมนะครับ
ไกลเติบครับ
บ่าวหนอมคนไทบ้านซ่องได้ฝากซ่องเนี่ย
ช่องเหรอ
อย่ามาใกล้ๆ
ช่องบ่าวหนอมเนาะทุกคน บ่าวหนอม
บ่าวหนอมคนไทบ้านนะพี่น้องน้องฮอกก็เฮ็ด
สวัสดีทุกคนเด้ อ
YouTube กะคนติดตามกับตอนนี้ก็1,500นะพี่น้องก็เหลือแต่ชั่วโมงเนาะตอนนี้ เฮ็ดมาต่อจักเดือน
เฮ็ดมาว่าสร้างช่องใหม่อยู่2 ปีเฮ็ดมาประมาณ
แต่ว่าเพิ่งเฮ็ดจริงจังนี่นะ
เฮ็ดจริงจังเหรอ
เออ
เดิมทำคลิปแบบจริงจังเนาะ กับประมาณ 8 เดือน
8 เดือนแล้วบ่
แม่น
เออ ไวนะ น้องก็ตอนนี้ก็เหลือแต่
ชั่วโมง
เวลาพี่น้อง เวลาในการรับชมคลิปเนาะแต่ว่าผู้ติดตามน่ะตอนนี้ ผ่านแล้วนะครับเหลือเวลา ตอนนี้เวลาได้เท่าใดล่ะ
เวลา3,100
เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เพราะว่า กฎของ YouTube ก็คือ 4,000 ชั่วโมงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เหลือแค่ บ่ถึงพันอดเอา สู้ต่อไป ไอ้มื้อนี้มื้อสุดท้ายมาเฮ็ดงานเนี่ย
แม่นแม่นสุดท้ ครับ
น้องเฮ็ดงานอยู่ป่าทุเรียนอยู่แถวแถวน้ำตกตาดเยื้องครับพี่น้อง เข้าไปเลิกวะจักประมาณจักหลัก
ประมาณ เช้า
สักฮะถึง20หลักวะ
เช้า แม่นประมาณเช้า
คือไกลแท้
ไกลมันขึ้นไปเทิงภูนะ
ป๊าดโธ่
ไกลเนาะ
20หลักเลยจ้ะ
ประมาณ ทางมันไกลภูมันโค้งเลย
น้องก็เป็นคนลาวแหละพี่น้อง เป็นคนเมืองสนาสมบูรณ์แขวงจำปาสักเนาะหมู่น้องอั๋นครับพี่น้องหมู่น้องอั๋น อินดี้นะ หมู่น้องอั๋นไอ้ลูกไอ้เวียงอะไอ้หลานปีใหม่อะครับหมู่ชั้นเดียวกันวะ
แม่นชั้นเดียวกันเรียนห้องเดียวกัน
อ๋อ น้องไผ่บ่
เรียนอยู่
แซ่
แซ่
อ๋อเฮียนอยู่แซ่ระบำอยู่เมืองสนาสมบูรณ์แหละพี่น้อง เป็นคนบ้านหนองดูเด้เนาะ
ครับ
ติดบ้านนาในแหละพี่น้อง
ติดกันเลย
คือจะเป็นบ้านเดียวกันแม่นบ่ตะกี้
แต่กี้บ่
เออ
แต่กี้บ่
หนองดูนาในอะ
น่าสิ บ้านเดียวกัน
มื้อนี้มื้อสุดท้ายเฮ็ดงานลาออกแล้วแม่นบ่
ลาออกแล้ว
<laughs> รู้สึกจั่งใดเฮ็ดจักเดือนแล้ว
โอ้เฮ็ด3 เดือนรู้สึกแบบ ซึ้งเนาะเพราะว่าเคยกินอยู่กับหมู่กับพวกมาอยู่ในเนาะ
เออ แม่น เพราะว่ามันกินอยู่แล้วก็นอนเฮ็ดเวียกอยู่ในสวนทุเรียนเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่แคมทาง
ออกมาคอกมาแล้วก็เข้านำ
มันก็แบบว่า เป็นธรรมดาแหละ3 เดือนก็บ่แม่นเวลาน้อยๆเนาะ บาดนี้เป็นจั่งใดจั่งอยากออก
ว่าสิไปลงทุน
เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวพี่น้อง <laughs> สิเฮ็ดรถตลาดเนาะ
เฮ็ดรถตลาดเนาะครับ
น้องสิเฮ็ดรถตลาด รถไอ้พุ่มพวงอะพี่น้องคนไทยเอิ้นรถพุ่มพวง
ได้
เอารถจักรคันนี้บ่
คันนี้
เออดีดีดี
ยังสิไปเช็กสภาพใหม่อยู่
มีความคิดว่าเออสิเฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของก็ดี แบบว่ามีทุนมีฮอนแล้วก็อยากไปเฮ็ดมันเป็นอิสระเนาะ
แม่น
ก็ถ่ายคลิปไปนำไปนำหม้องใดต่างๆก็ถ่ายคลิปไปโลด
ก็สิขึ้นมาขายปากช่องนี่แหละ
เออ รับอยู่ปากเซบ่
ตลาดเลาะเฮือง
รับจักโมงบาดเนี่ย
ตื่น2 โมง
ตื่นตี 2พี่น้อง
ตี 2
ไปเอาของแล้วก็ไปจัด ซั่วสิได้ขึ้นมาก็จักโมงล่ะ
ประมาณ6 ประมาณ6 โมง
6 โมง มันต้องขึ้นมาขายยามมื้อเช้า ขายเบิดมื้อบ่ขายจักโมงฮอดจักโมง แล้วแต่ของเบิด
ก็ แล้วแต่ของสิเบิดเนาะแบบ เลาะตามหมู่บ้าน
บาดนี้ สิไปกินเช้าอยู่ไสบาดในเซบ่
เจ้
แบบว่าเช่าห้องอยู่เซบ่
จักแม่
บ่แบบว่า ถ้าเฮ็ดเวียกตัวนี้แล้วนะ
ก็สิอยู่บ้านนั่งรถแต่บ้านมาเข้ามาเซ แล้วก็มาพี้ต่อแหละ รถคันนี้สิติดไฟแบบนี้เบิ่ง
อ่าฮะ หมายความว่า ตื่นตี 2ออกมาจากตะบ้านพุ่น
แล้วก็เขามาเซลงตลาดดาวเรืองพอดีจัดของแล้วก็มานี่เลย ปากซองเลย เพราะว่าวางแผนไว้ เตรียม แบบ ถ้า
บ้านนี้ระยะยาวนี่สิเช่าห้องอยู่เซบ่คือว่าแนวใด คืออยู่บ้าน
รอเบิ่งแบบว่ามันขายได้
อ๋อ
ถ้ากำไรดีแล้วก็สิเช่าห้องแบบอยู่เซเลย
เออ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 ดีดีมันจั่งบ่เมื่อยเรา
มันก็สิอยู่ใกล้ แม่นมันก็ สิ
ถ้าออกมาจากบ้านมันก็ไกลเติบพี่น้องประมาณ30กว่าหลัก
ไวเติบ แต่ก็มันอันตรายเนาะกลางคืนเนาะ
ซั่วสิมาฮอดเซเนาะ นั่นแหละ นี่ละสิมารับน้องกลับบ้านเนาะ พอดีผมมาธุระทางนี้ก็เลยคุยกันนะ ว่าสิ เอารถจักรขึ้น รถท้ายรถแล้วก็กลับเนาะ ไป <coughs> ป๊าดลมแฮงแฮงเช้า ตื่นเช้ามาพี่น้องบ่ได้ปิดคลิปเมื่อวานเนาะมันมืดครับเอารถลงก็บ่ได้ถ่าย เรือนบ่าวเอกกำลังตั้งเต็นท์เนาะ เขาเจ้า สิ แจกข้าวคือว่าเฮ็ดบุญหาพ่อเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสวยๆถ้าได้ไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นกับบ่าวดอนครับ ก็ไปส่งน้องอยู่ ฮอดหน้าเรือนล่ะพี่น้องเมื่อวาน ก็สิมาปิดคลิปครับพี่น้องเช้านี้ก็สิเมือวันจันทร์พู้นล่ะพี่น้องเช้าวันจันทร์เนาะเดี๋ยวสิไปหาซื้อของเมือตลาดคำแปงวันอาทิตย์ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องThorUbon KhonBanKhame เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย